เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ แล้วก็ท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ช่องครูโด่ง Coin เป็นช่องที่ แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ หลายครั้ง เราก็รับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ เพื่อนำมาสะสม ก็ต้องบอกนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งนำมาสะสมนั้น เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ครูโด่งทำงานเกี่ยวกับแม่พิมพ์ หรือว่าเครื่องปั๊มนะครับ บางคนก็เรียกลูกตาแม่ตานะครับ เป็นเครื่องจักรแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการดีไซน์แม่พิมพ์มานี่ ยี่สิบสาม ปี มันก็เลยทำให้เราพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปั๊มบ้างนะครับ ก็เลยสะสมเหรียญที่เป็นเหรียญ Error Coin ค่อนข้างเยอะ คลิปนี้ อี พี นี้คงจะมาพูดถึงเหรียญ สลึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญสลึงนะครับ หรือว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จำนวนการผลิตนี่ก็หลายสิบหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ มีเหรียญที่มีราคา แล้วก็หลายคนไม่รู้ว่ามีราคานะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดมีเหรียญนี้แล้วหาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ส่งเหรียญเข้ามาพูดมาคุยกับครูโด่ง ถ้าเกิดราคา ไม่แพงมาก ไม่แรงมาก ครูโด่งก็จะรับซื้อนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เรา ก็ชอบแบบนี้เหมือนกันแต่ขอให้เป็นแบบเหรียญที่ครูโด่งจะบอกนี่นะครับ เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อจะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ทองเหลืองเนี่ยเหรียญแบบนี้แหละที่ครูโด่งซื้อมาเนี่ยเหรียญแบบนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ นี่ด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับยังถือว่าคมชัดอยู่ ส่วนขอบก็จะเป็นเฟืองจักรนี่ครับผมโดยรอบเหรียญแล้วก็ด้านหลังนี่นะครับ นี่ด้านหลัง เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นวัดมหาธาตุนะครับนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อย่างที่บอกนะครับเหรียญนี้จำนวนการผลิตเยอะ มีความคลาดเคลื่อนออกมาเยอะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้ามาดูเลยดูนะครับเหรียญที่ อยู่ในมือของครูโด่ง ครูโด่งก็ได้มาหลักร้อยบาทนะครับจากยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยโหเพิ่มขึ้นมานี่เป็นพันเท่าเลยนะครับ ลองลองดูนะครับ นี่คือเหรียญ เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เป็นพระเศียรขวางครูโด่งกำลังได้มาอีกนะครับตอนนี้เหรียญพระเศียรขวางพระเศียรตรง ซึ่งไม่ใช่เหรียญกาญจนาภิเษกต้องต้องทำความเข้าใจนะครับหลายคนส่งเหรียญกาญจนาภิเษกมาขายมาจำหน่ายนะครับบอกเป็นพระเศียรตรงการออกแบบดีไซน์ของเหรียญกาญจนาภิเษกพระเศียรตรงนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญหมุนเวียนแล้วเจอพระเศียรตรงสามารถทักทายเข้ามาได้นะครับเนี่ยเป็นพันเท่าเลยนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็สี่ร้อยนะครับตอนซื้อมานะครับ นี่ครับผมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยครูโด่งก็นำของจริงมาให้ชมนะครับเพราะว่าก็ยังยืนยันว่าเหรียญที่เรารับซื้อ เราก็รับซื้อเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะอันนี้เป็นเหรียญพระเศียร ขวางนะครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเหรียญนี่นี่อันนี้นี่ นี่เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับอันนี้พระเศียรเกือบตรงเห็นไหมครับพระเศียรเกือบตรง เห็นไหมครับนี่แต่ถ้าเกิดจับแบบนี้ก็จะออกมาเป็นพระเศียรเกือบตรงนะครับเห็นไหมนี่ ก็อยู่ที่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แบบนี้ครูโด่งก็รับนะครับเนี่ย ถ้าเกิดใครมีก็ทักทายเข้ามานะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่ซื้อแต่ต้องออกนิดนึงนะประเภทแพงจัดโอ้โห พอฟังราคาเหรียญน้ำตาร่วงน้ำตาเล็ดอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับยืนยันเรารับซื้อจริงแน่นอนคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ